เปิดธุรกิจ เอ้ชุติมา ดาราสาวรุ่นใหญ่ดีกรีนางสาวไทยครองกิจการไม่ธรรมดา จากกรณี ฟรองก์สุภกิจ อายุ ยี่สิบห้า ปี นักแสดงอดีตดาราหนุ่มวัยรุ่น ยี่สิบห้า ปี ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับ เอ้ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้าน มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ ล่าสุด วันที่ สาม กรกฎาคม หกสิบหก เอ้ชุติมา และฟรองก์สุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ ได้มาออกรายการโหนกระแสหลังแฟนเด็กออกมาแฉ เอ้ชุติมา ใช้ชื่อซื้อบ้านรถไม่ยอมจ่าย จนโดนยึดติดแบล็คลิสต์และสวนกันเดือดกลางรายการกลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล สำหรับ เอ หรือ ชุติมานายนา หรือชื่อจริง อุมาพรนายนานนท์ เป็นนางแบบและนักแสดงสาวชาวไทยที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เธอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด นางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศได้ ในปีเดียวกันเอชุติมาได้เข้าร่วมการประกวดนางสาวไทย และชนะเลิศโดยได้ครองตำแหน่งนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบ และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดนางสาวจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์อีกด้วย ก่อนจะเปิดตัวในฐานนักแสดงด้วยการรับบทนางเอกในละครเรื่อง แผลเก่า ออกอากาศทางช่องเจ็ดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นอกจากนี้จากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรของเครเดนดาต้าพบว่า เอชุติมา นั่งเป็นกรรมการบริษัทหนึ่ง แห่งถือหุ้นสองรายการมูลค่าหุ้นทั้งหมด สามแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ บริษัทเศรษฐีรวยทรัพย์ แปดร้อยแปดสิบแปด จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบรายชื่อนางสาวอุมาพรนายนานนท์เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน ห้าพัน หุ้น ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นศูนย์บาท ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการบริการ จัดหางานนักแสดงดาราพิธีกร งานพริตตี้ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทยังไม่พบรายงานแจ้งผลประกอบการแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังพบว่าได้ถือหุ้นบริษัทโอกาสทองคอร์ปอเรชั่นจำกัดเป็นธุรกิจขายปุ๋ย เครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตรทุกชนิด โดยถือหุ้นจำนวน สามพันสามร้อย หุ้น สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สามแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท ซึ่งที่ผ่านมายังพบว่าเธอเคยนั่งเป็นกรรมการบริษัทและห้างหุ้นส่วนอีกสองแห่งได้แก่ บริษัท อี พี เอ Entertainment จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการค้าอาหารสด อาหารแห้งเครื่องกระป๋องและเครื่องบริโภคอื่น ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท ปัจจุบันสถานภาพกิจการเป็นร้างเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด The Best Blacksmith จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ส สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พบนางสาวอุมาพร นายนานนท์นั่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์เหล็กเฟอร์นิเจอร์เหล็กดัดทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท ปัจจุบันสถานภาพกิจการเป็นร้างเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า